MODERNIST Studio Present.
Black Room Podcast Podcast ที่จะทำให้ห้องมืดของสังคมเปิดกว้างและสว่างมากยิ่งขึ้น โดย apcommu และส่องสื่อ สวัสดีครับ
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
และนี่คือรายการ Black Room Podcast โดย apcommu และส่องสื่อครับผม
ครับผม
ใน episode นี้ยังอยู่กับสามปออีกเช่นเดียวกันนะครับ
เออปังปอนปกป้องและ
เช่นเดียวกันหรือเช่นเคยวะ
จะครับผมนะครับ
ปกป้องอืม
เออ
เออ
เนาะ episode นี้ผมขออนุญาตพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งเรื่องราวกันนะครับผมหลังจากที่ episode ที่สองเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องของหนังสือโป๊ episode ที่หนึ่งเราพูดถึงเรื่องของ แอล จี บี ที Pop Culture อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ episode นี้จะเชื่อมทั้งสองเรื่องเนี่ยด้วยความที่สังคมหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมันมีเรื่องในนั้นอยู่เนาะเราก็เลยขออนุญาตแยกมาพูดใน
อ่ะ
episode นี้แล้วกันคือเรื่องของการหาคู่จากในหนังสือพิมพ์จากในหนังสือเนี่ยสู่การหาคู่ในโลกออนไลน์กันบ้างดีกว่า
อืม
อืม
เคยหาคู่กันในโลกออนไลน์บ้างไหมครับ
หาทุกวิถีทางเลย
ใช
เออของ
่ทุกทางทุกทางที่จะได้
ได้ไหมได้ไหม
ได้หมดแหละอืม
อืม
ทำไมฉันไม่ได้
<chuckles>
ไม่รู้
ร้องไห้แล้วนะ
นะ เพราะความสวยไม่ถึง
เออ
ไว้
ร้ายแรงอ่ะ
ว้า
<laughs> ไม่ไม่ใช่
ตอบกันหน้าห้องอัดได้เลยค่ะ
บูลลี่กันเองอ่ะ
<laughs>
ไม่ได้ เออ
หาทำมาก
อืม
พูดถึงการหาคู่สมัยก่อนเนี่ย
อืม
เคยเคยเคยทันยุคยุค hard copy บ้างไหม
ทันแต่ไม่เคยทำ
อ่า
ทันแต่ไม่เคยทำ พวกแบบ เฮ้ย ที่ให้ส่งจดหมายไปหากันเนี้ยเคยได้ยิน
เออ
อืมอืม
แล้วก็เคยเห็นแต่ว่าไม่เคยกล้าทำ เพราะว่าเราอยู่บ้านกับญาติ
เอาเหรอ
การส่งมาเนี่ย มันมีความเสี่ยงต่อการโดนเปิดจดหมายก่อน
เออ
<laughs>
เพราะบังเอิญเนี่ยในยุค hard copy สิ่งพิมพ์เนี่ย มันมากับเทคโนโลยีในการสื่อสารที่เราไม่มีโทรศัพท์มือถือ
เออ
ทุกอย่างต้อง
อืม
อืม
โทรศัพท์บ้าน หรือว่า
อืม
อืม
จดหมาย
อืม
มันก็เลยทำให้อ่าสังคมเกย์เนี่ย บางคนก็ปกปิดกับครอบครัวไง
อืม
จึงไม่สามารถมาเปิดเผยได้
ใช่
แล้วก็การสื่อสารแบบนั้นก็เลยยากลำบาก บางคนจะต้องแบบมีตู้ปอนอเป็นของตัวเอง จริงๆ
อืม
โอ้ย
เออ
เออ มันเป็นยุคที่แบบ ยังแบบ ยังเป็นยุคที่มันเป็นประเทศไทยที่ยอมโดน เอ่อ เกย์โดนบังคับให้แต่งงานเพื่อมีลูกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่ไม่ยอมโปะ
ใช่ใช่
ใช่
เปิดโปง ตอนเนี้ยประเทศที่กำลังเป็นนะ ก็คือฟิลิปปินส์
อืม
มาเลอินโดอ่ะ เป็นอย่างงี้เยอะมาก คือเหมือนกับมันเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยเมื่อก่อนเนี้ยเป็น
อืม
ตอนนี้ประเทศไทยก็เริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ก็ยังมีอยู่บ้างเนาะ
อ่า
อืม
อันยกตัวอย่างยุคสิ่งพิมพ์นะ
อืม
ยุคอนาล็อกมากๆเนี่ย
อืม
อย่างเช่น นิตยสารที่ตั้งแสนเกย์ที่ชื่อมิถุนาจูเนียร์ อันนี้คือปี
อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
อืม
แล้ว
โอ้ย
อืม
เขามีคอลัมน์หาคู่ก็ประมาณปีนี้นั่นแหละค่ะ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยแหละ
อืม
แล้ว
อืม
มันก็จะมีแบบยุคนั้นก็จะแบบ จะเห็นได้เลยว่าคนโหยหาความรักมาก เขาจะพรรณนารูปพรรณสันฐาน
อืม
เนื้อตัวร่างกายหน้าตาความสูง
อ่า
รสนิยมการศึกษาด้วย
เออ
อาชีพด้วยว่าชอบ
อืม
อืม
คนแบบไหนอยากหาคู่ชีวิตที่อยู่กินกันไปจนแก่จนเฒ่าคือพรรณนามากคือ
อ่า
ไม่ค่อยเน้นเรื่องเซ็กส์เป็นหลักแต่จะเน้นหาหาคู่หาความรักเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
จริง
กับของ
ฮะ
เหรอ
เกย์เออ
อืม
บอกลุกบอกรับอะไรแบบเนี้ยก็มีบางคนก็หาเซ็กส์โดยเฉพาะก็มีหรือบางคนก็หาคนที่เป็นที่พึ่งทางฐานะทางเศรษฐกิจก็มีแต่ส่วนใหญ่จะพัฒนายาวเหยียดมากอืม
อืม เรื่องความรัก เรื่องการมีชีวิตคู่ที่ยืนยาวอะไรอย่าง
อืม
ใช่
เงี้ยเนาะ
เหรอ
และสมัยนั้นสิ่ง
เออ
อืม
พิมพ์ภาพภาพรูปภาพเนี่ยมันไม่ได้ชัดเจนไงบางครั้งก็
อืม
อธิบายแค่หน้าตาอะไรอย่างเงี้ยให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่
อ่า
อืม
แบบการพิมพ์สมัยนั้นนะเนาะ
อืม
อืม
แล้วเออมันก็เป็นอย่างเงี้ยไปอืม
อื ม
อืม
ยุคต่อมาก็จะเป็นยุคหนังสือพิมพ์ป่ะมาเลยเสียงรัก
เออ
อีมาลัยเสียงรักอะไรพวกนั้นเนี่ยเป็นยุคเก่าหน้านั้นอีมาลัยเสียงรักเป็นของแบบ heterosexual ไงพวกรักต่างเพศ
เออ อืม
อะไรอย่างนี้ไง
อ๋อ
เออ
แอบดูมือถือเราเออคุณปกป้อง
เออ
คือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไม่มีมาลัยเสียงรักคือปีสอง สองพันสิบ สองพันสิบหก
อ่า
อืมสองพันห้าร้อยสิบหก
ใช่ เอออันนั้นคือตอนแรกมันชื่อคอลัมน์บำบัดทุกข์บำรุงสุข
อ่า อ๋
ที่จะให้คนเนี่ย
อืม
อ
คอยบอกว่า หน้าปากซอยเนี่ยเทศบาลไม่ยอมมาดูแลเลยพื้นที่เป็นหลุมเป็นบ่ออะไรอย่างนี้ไง
<laughs>
หลังๆก็บอกเริ่มบ่นว่าบ้านจนหาคนช่วยเหลือ
เออ อ่าอ่า อ๋
พอต่อมา
เออ
อ
พัฒนาการเป็นหาคู่เออเหงาอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ๋อ
อืม
การมีความรักการมีคู่คือการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนำไปสู่คอลัมน์มาลัยเสียงรักภายหลังแต่นั่นก็
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อืม
คืออยู่ที่บก.เป็นคนจัดการ manipulate ความสัมพันธ์ว่าคนนี้คู่กับใครคนนี้จับคู่ให้
อ่
อืมอื
ด้วย
า
ม
แต่ถ้าเป็น
ตายแล้ว
อะไรถ้าเป็นนิตยสารเก้งกวางแบบมิถุนาจูเนียร์เนี่ยก็คือมีที่อยู่ให้เลยบางคนเป็นความลับหน่อยก็
อืม
มีตู้ปอนอเป็นของตัวเองถ้าสองสองเออ
หา
เออ
เออเออ
<laughs> หาทำมาก
เออเก๋ว่ะ
เออลงทุนอืม
เออ
เออ
ของของเราค่อนข้างแตกต่างออกไปนิดนึงคือเราไม่ค่อยไม่เคยได้คือโตมาก็คือเริ่มแบบว่าพอรู้ตัวเป็นเกย์ตอนมัธยม
อือหือ
อ่า ต้นกำลังคาบเกี่ยวมัธยมปลายอย่างเงี้ย
อืม
ก็เห็นพวกนี้แหละแต่ไม่กล้าทำเพราะที่บ้านเนี่ยคือเราเราอยู่กับญาติ
อืม อือหือ
คือถ้ามีอะไรเงี้ยมาที่บ้านอ่ะคือเขารู้แน่นอนเราก็ไม่
อืม
อืม
กล้าแต่สิ่งที่เราทำได้คือไปตามห้าง
อืมอืมอืม
ห้องน้ำห้าง
อ่
อ๋อไป
อืม
า
กิน
อันอันนี้เรารู้สึกว่าทีแรกเรานึกว่าเราเป็นคนเดียวแต่จริงๆแล้วมันก็คือจริงๆมันเป็นเรื่องปกติเลยพอเราไปคุยกับคนยุคเดียวกันคือ
เอาดอ
อืม
การจะหาเกย์หนึ่งคนเนี่ยเราไม่รู้จะหาได้ที่ไหนแต่ว่าห้องน้ำห้างอ่ะ
อืม
อือหือ
จะมี แล้ว
อืม
แล้วก็ตามโถฉี่นี่แหละ
ใช่
เขายอม
อือหือ
ที่ใช่ที่จะมีรูรูให้
ไม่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 คือตามโถฉี่เลย
<laughs> อ่าตามโถชีเลยเหรอ
คือสมัยก่อนเราก็จะแบบเฮ้ยไปยืนฉี่ถ้าใครมายืนฉี่แบบแล้วก็มีทำทำด้อมมองๆอย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วว่าอ๋อคนนี้เขาเป็นเกย์เหมือนกัน
อืม อ
อื
อย่างเงี้ยเราก็จะแบบ
ืม
ม
ตอนนั้นก็จะแบบ กลายเป็นว่าเออชอบแอบดูจูอะไรเงี้ย
อ๋อ
<laughs> แต่เราก็ ทำแบบไม่ได้น่าเกลียดแล้วก็ยืนๆว่าเอ้ยถ้าใครโชว์ก็ดูใครไม่โชว์ก็ไม่ดูอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อคนนั้นเป็นเกย์อย่างเงี้ยอันนี้คือ
เออ เออ
สิ่งแรก ที่เราไปหาก็คือการหาคู่อย่างงี้นะ
อืม
อืม
อื
แต่มันมีนะพอยุค
อ่ะ อืม
ใช่ไหม
อันนี้แบบหนึ่งเก้าแปดศูนย์ใช่ไหมที่เราพูดถึงนิตยสารเกย์พอต่อมานิตยสารแบบ
อืม
straight อย่างเงี้ยมันก็มีบ้างอย่างเช่นนิตยสาร
อืม
อืม
ป๊อปเคยพูดเรื่องครั้งก่อนใช่ปะซึ่งมันก็มีหาเพื่อนชอบฟังเพลงมารายเหมือนกันครับอะไรอย่างเงี้ยรู้เลยเพลงอะไรอะไรอย่างงี้ไงเออ
อืม อ่า ใช่ เออ <laughs> เออ
เออนั่นแหละรู้เลย
จับโป๊เก่ง
เออก็จะมีแบบคุยแลกโทรศัพท์แลกอะไรกันบ้างในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แต่มันก็น้อยไงเพราะว่าเด็กวัย
อืม
อืม
รุ่นใช่ไหมแล้วไม่เปิดเผ่ยเรื่องนี้ให้พ่อแม่รับรู้มันก็เป็นเรื่องยากลำบากในยุคสมัยนั้นเนาะเนาะ
ใช
ใช่
อืม
นิสสันป๊อปคือปีสองพัน
อืม
อืม
เออยุคนั้น
สองพันสองพันต้นต้น
โอ้โห
เออสองพันต้นๆไปเก้าศูนย์
นี่สอง ก็ยี่สิบปีที่แล้วเลยนะ
ใช
อื่ม
นั่นแหละแต่มันก็มีพัฒนาการเรื่อยมาในยุคนั้นมันเริ่มมีแบบยุค
เ
มีปรามพาซ่า
ดิจิตอลแล้วใช่ไหม
เริ่มมาแล้วเริ่ม
มีโพส
เ
มาใช่ไหม
จังมีอะไรอย่างเงี้ย
ออ
เออ
อืมแล้วก็บางคนเนี่ยเขาจะใช้วิธีการคือไปผับไปบาร์
อืม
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 เพื่อที่หาคู่
อืมอืม
อืม
เอออันนี้เคยเคยใช้กันไหม
เออใช่ใช่ใช่ใช้สิใช้สิ
อ่ะใช่พอตอนหลังๆมาเออของเราเป็นอย่างนี้เราเราเริ่มเที่ยวก่อนเริ่มเที่ยวกลางคืนแล้วก็โอ้
เออ
อืม
โหคึกมากคือมห้าจำได้เลยไปทุกที่เลยแต่
อืม
อืม
ทีนี้ มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือเพื่อนเรามีประสบการณ์กว่าเราอีก
อืม
อ่า
ก็คือเคยไปมาแล้วยิ่งกว่านั้นคือเขาเรียกว่าซาวน่าเราไม่รู้เลยคืออะไรแต่เพื่อนเราพาไปด้วย
อื ม
อืม
พอเพื่อนเราพาไปโอ้เพื่อนเราพาไปซาวน่าอ่ะแถวสีลมหนึ่งไปเอ่อ
อืม
สระว่ายน้ำห้างแห่งหนึ่งแถวแถวอย่างเงี้ยย่าน
อืม
อืม
งามวงวานอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบเป็นที่นัดพบกันของการมีเซ็กส์อย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
โอ้โหเราไปอ่ะด้วยตอนนั้นยังวัยรุ่นใช่ไหมแล้วก็ดูแบบว่าดูเป็นมาโชมาโชอย่างเงี้ยกวาดทุกพื้นที่ก็ก็ไปเออมีอะไรเงี้ยเยอะมากแต่ว่าก็ป้องกันตัวเองอย่างดีนะ
อืม อืม อืม
อือฮึ
อืมอืม
ทีนี้ มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้คือพอเราไปเที่ยวซาวน่าแถวสีลม
อืม
อืม
แล้ว มันเป็นที่ที่คนกลุ่มเดียวกันเนี่ยเขามาเที่ยวแล้วไปเที่ยวกลางคืนด้วยก็คือเที่ยวผับด้วย
อ่า
อืม
แล้วเราไปทำอภินิหารก็คือเราไปแบบเฮ้ยเอากันโชว์บนดาดฟ้าซาวน่าอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วในนั้นหนึ่งในนั้นก็คือมีคนที่เที่ยวแล้วเราไปเจอเขาพอเราเสร็จซาวน่าปุ๊บเราไปเที่ยวต่อแล้วเจอเจอเขาเราอายมากเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วเราทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วก็
อืม อืม
อืม
ต้องเลือกระหว่างจะไปเที่ยวกลางคืนหรือไปเที่ยวซาวน่า
อ่
อ๋อเห
เราก็ตัดสินหลังจาก
า
รอ
นั้นเราก็ตัดสินใจไปเที่ยวกลางคืน
อื
อืมก็เลิกซาวน่าตั้งแต่บัดนั้น
ม
อืม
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 ก็ก็ก็แต่ว่าซาวน่าก็ยังเป็นที่ที่เราใฝ่ฝันว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราจะไปอีกอะไรเงี้ยจนกระทั่ง
อืม
อืม
โตมาถึงได้ไปอีกเออโต
อืม
อืม
มาอีกสักพักหนึ่งอะนะ อืมเราว่าซาวน่าก็เป็นที่ที่ดีที่เหมือนกับว่าไม่ใช่ที่ดีคือที่ที่มันแบบเราเห็นแบบคนแบบแกะกล่องแกะกล่องมาทั้งตัวเลย
อืม
อ่ะฮะ
ว่าเฮ้ย
อืม
สภาพเป็นยังไงอ่ะสาวไม่สาวยังไงอะไรยังไงแล้วแต่อย่างเงี้ย
เออ
อืมอืม
เออ อืมนั่นแหละทางนี้เป็นยังไงบ้างทางนี้เจอยังไงบ้างตอนเริ่มต้น
อ๋อเหรอ อ่ะของเราเริ่มต้นเหรอ
<laughs>
อืม
ไม่รู้เดี๋ยวก่อนขอเริ่มต้นแบบว่าการไปหาที่ outdoor ใช่ป่ะเมื่อกี้แบบที่ปกป้องบอกว่าไปตามห้องน้ำไปตามซาวน่าใช่ไหมก่อนหน้านั้นในยุคประมาณที่
อืม
สองพันห้าร้อยอันนี้ยุคเก่ามากสฤษดิ์ธนรัตน์
อืม
โอ้
เออ เก้งกวางเนี่ยเขาก็ไปหาอันนี้คือจากบทสัมภาษณ์ของคุณปานบุญนาคนะครับก็
อืม
ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาไปหาตามสนามหลวง
อ่า
อ๋อ
แล้วก็ไล่มาถนนราชดำเนินเนี่ยเออ
อืม
ไล่มาจนถึงพระแม่ธรณีบีบมวยผมบ้าง
อืม
ศาลฎีกาตรงนั้นบ้างใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไล่ไล่ไล่มาจนถึงร้านสอนแดง
อืม
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อืม
ไล่ไปอีกจนถึงสะพานมัฆวานรังสรรค์ คือยาวหลายหลายเมตรมากเลยนะเออ
หลายหลายกิโลมากเลยนะ
เออ
เออ
<chuckles>
ก็บอกว่ามีเก้งกวางนะยืนกระเทยด้วยอ่ะ ยืนเรียงกันเล
อ๋อยืนผู้
โ
ย
หญิงด้วยก็รวมกันหมดเนาะ
ห
แต่งหญิงด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างนี้ไง มีทั้งเก้ง
เออ
มันมันเป็นเพศหญิงด้วยที่เขาขายให้ผู้ชายด้วยใช่ไหม
กวางและกระเทย เพศหญิง อยู่ตลาดหนึ่งไปเออ
อ๋อเหรอ
คุณปานบุญนาคไม่ได้เล่าให้ฟัง แต่เขาเล่าแค่ตรงนี้ก็
อ๋ออ๋อโอเค
ยาวมากก็ยืน ร่วมร้อยคน ประชากร
โห
อ๋อใช่
ถือว่าหนาแน่นมากนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
แล้วก็หาคู่กันไปจีบกันบ้างไปแบบไปโรงแรมแถวนั้นตามสวนทุมพุ่มไม้ก็มีแค่แบบภายนอกแต่ว่าโรงแรมก็เยอะแถวนั้นไง
อ่
อืมอื
มันก็เลยทำให้เป็นช่วงที่
า
ม
แบบเฟื่องฟูมากๆในพื้นที่สาธารณะของของของเกย์ในการหาคู่
อืม
อืม
พื้นที่นอกบ้าน
อืม
อืม
กลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยในยามค่ำคืนแล้วก็ประมาณทุ่มหนึ่งถึงห้าสี่ห้าทุ่มก็ก็ตลาดวายแล้วโดยเฉพาะวันอย่างยิ่งวันศุกร์เสาร์เนี่ยจะเยอะมาก
อืม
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 ซึ่งก็ก็ทุกวันนี้ก็ตามปกติปะศุกร์เสาร์
ใช่
ก็เป็นตาม demand supply
ใช
อืมคนออกมาเที่ยวเนาะ
่
ใช
เที่ยวกลางคืน่แล้วก็
ใช่
อ่ะหลังเที่ยวจบไป
ใช่สวนสาธารณะ
ช้อปปิ้งซะหน่อย
เออ
นู่นนี่นั่น
อืม
ขอวนสักหน่อยรอบสองรอบก็ยังดีเออ
อะไรไป เอ อตอนนี้ก็ยังมีตกค้างอยู่เป็นวัฒนธรรมที่ตกค้างมาถึงปัจจุบันด้วยเออ
อืม อ่า <laughs> ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็ถูกไล่ที่เยอะนะก็แบบว่าเอ้ย
ใช
ใช่
่
เนื่องจากที่บริเวณนั้นเป็นที่ใกล้ๆสถานที่สำคัญก็ต้องถูกให้ไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ยเขาก็ขยับออกมาหน่อยอะไรเงี้ย
เออเออ
อยู่ตามตามคลองผดุงกรุงเกษม
ไปตาม อ่าอะไรอย่างงี้
อ๋อเหรอ อ๋อเหร
ใช่
ใช่ก็จะไปอยู่ข้างๆ
อ
ก็ยังอยู่ข้างๆคลองอยู่
คลอง ใช่
นั่นแหละ
อืมอ่ะทีนี้เริ่มจาก
อืม
ยุคถัดมาอีกนิดนึง
อะไรวะ ถัดมาอีกนิดนึง
อ่ะพอเริ่มเป็นอ่า
กระโดดไปกระโดดมานะเนี่ย
เออนิดนึงไม่เป็นไรเราเล่าเรื่องแบบว่า
ออนไลน์อินเทอร์เน็ต
อ๋อ
เหมือนหนังแบบที่มันแบบเล่าแล้วข้ามไปข้ามมาให้มันดูมีความตื่นเต้น
อืม
เป็นเทเน็ตเป็นเทเน็ต
ไม่เป็นเส้นตรงเออ
เออ
<laughs> ทีนี้มันอยู่ยุคยุคที่
อืม
เราเริ่มหาคู่ไม่ได้เป็น hard copy แล้ว
อืม
อ่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เริ่มเป็นดิจิตอล
โลกอินเทอร์เน็ตเหรอ
เออเริ่มมาเป็นอินเทอร์เน็ตสำหรับเราครั้งแรกของเราคือเอ่อพวกปามพาซ่าพวกโพส
อืม
อืม
จัง
อืม
อืม
อืมที่แบบอินกับมันเลยนะเพราะว่า
อืม
โอ้โหกลางคืนยอมแบบเข้าไปสำนักงานของที่เราไปอยู่กับเขาแล้วก็ไปเปิดเอ็ม
อืม
เอส เอ็น เพื่อจะแล้วก็หา
สำนักงานอะไรวะ
เออไม่ตอนนั้นตอนนั้นเราไม่ได้อยู่กับญาติแล้วเรามาอยู่เรามาอยู่เองมีคนให้เราเราไปอยู่สำนักงานเพื่อจะเหมือนกับเออดูแลอะไรเงี้ยแล้วก็ไปทำงานกับเขาตอนเสาร์
งง อ๋อ
อ๋อ
อาทิตย์
อ๋อเข้าใจละ
ตอนนั้นก็ประมาณมมห้า
อืมอืม อืม
อืม
ก็ นี่แหละเข้าไปเปิดคอมเลยแล้วก็
อืม
หาพวกพวกอีเมลจากที่เขาทิ้งทิ้งไว้ในโพสต์
ครับ
อืม
จังในในเนี่ยปาล์มแล้วก็
อืม
add มาแล้วก็
อืม
มานั่งคุยอะไรอย่างนี้
อืม อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้เจอก็กลัว
อืม
อืมแต่ว่าก็ก็
อืม
อืม
คุยคุยเสียวนะคุยแบบอืม
โอ้ย
โอ้ยแบบโอ้ย
โอ้ย
พิมพ์ยังไงอ่ะ
ไม่
ผมเงียบจังเลยครับ
โอ้ยแค่มัน
<laughs> โอ้ยอย่างเงี้ยพิมพ์ยังไงวะ
คนที่ โดยเฉพาะคนที่เป็นนักเขียนนะจะมีจินตนาการเยอะเวลาเราอ่านนะนึกออกไหมเราจะแบบโอ้ยแบบหืมมันต้องแบบ
เออ เออเออใช่เข้าใจ
โอ้ยผมเงียบจังเลย
ขนาดนั้นเลยนะอะไรเงี้ย
เออ
ครับ
อืม
โอ้ย
และความมาแตก
คุณอินมากนะคุณปังปอนเนี่ย
ความมาแตกตอนที่คอมมันเสียแล้ว
เออ
อืม
เออ
เขาก็หาสาเหตุว่าคอมมันเสียเพราะอะไรวะ
อืม
อืม
ก็เขาก็ไปไล่รื้อดูแบบพวกประวัติที่มันเกิดขึ้นว่าคอมมันถูกใช้อะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ไม่รู้ว่า
อืม
เอ็ม เอส เอ็น มันสมัยก่อนเป็นเด็กที่โง่คอมพิวเตอร์มากก็เขาก็เปิดขึ้นมาแล้วก็มีบันทึกประวัติการสนทนาอีห่าเขารู้หมดเลย
มี
<laughs> ว่ากูคุยยังไงนัดใครมาเลย
<laughs> แล้วเขาว่าไง
โอ้ยอับอายขายหน้ามากก็ไม่เขาไม่ได้อะไรแล้วก็ออกเลยแต่เราก็กลัวคืออายมากเลยอื
<laughs>
ไม่แต่ยุคนั้นน่ะมันมี
ม
เออจะ เอ็ม เอส เอ็น จำได้แล้วพอดีช่วงเวลานั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของการที่เริ่มมีอินเทอร์เน็ตคาเฟ่
อืม
พื้นที่ก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยของเด็กวัยรุ่นอะไรที่แบบว่าคนที่แบบไม่มีเน็ตบ้านก็ไปใช้ร้านอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างงี้นอกจากเล่นเกม
อ่า อืม
อืม
ก็มาหาแบบคนนั้นคนนี้แอปพลิเคชันคุยกันของเรารุ่นเรามี ไอ ซี คิว
อ่า
แล้วก็ Pirch
อืม
เออเราไม่ทันว่ะตอนนี้เป็นเด็ก
อืม
มันเป็นโปรแกรมอันนั้นเป็น
บ้านนอกอยู่อืม
แล้วก็มี Camfrog
โปรแกรม Camfrog ทีหลัง
แกฟังมา
Camfrog
Camfrog คือ
ทีหลัง
ทีหลัง
ยุคสมัยที่เริ่มใช้กล้องไง
ถ้าเริ่มมีการเปิ
อื
เออ
ดกล้องแล้วยุคแรก
ม
เออแต่ถ้า Pirch เนี่ยไม่มีกล้องแต่จะ
อ่าฮะ
ๆแล้วก็มีเออ
มีห้อง ห้องคนหล่อครับห้องเกย์กรุงเทพห้องเกย์ชักว่าว
อ่า อ่า
ห้องเกย์ลาดพร้าวเกย์เชียงใหม่โอ้สารพัดห้องอืม
เออไม่อันเอออันนี้ไม่ไม่มีประสบการณ์อยาก
เออ
ถ้า
ฟังเลยอะแล้ว
ถ้าคนไหนที่แบบอ่ะถ้าคนไหนที่
แล้วแล้วเขาคุยกันยังไงในเมื่อถ้ามันเป็นห้องๆแล้วมันก็พิมพ์แบบ
เออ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 
พิมพ์ต่อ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 กันจะคุยกับคนเนี้ย
มันเป็นโปรแกรมคือเหมือนแบบตรงกลางเนี่ยจะเป็นแบบเป็นเป็น
ยังไงอะ
blank ใหญ่ๆเลยสำหรับพิมพ์โฆษณา
อ่า อ่า
แล้วก็จะมีเจ้าของเจ้าของห้องก็จะมี
อืม
ad นำหน้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบอีนี่แบบพิมพ์โฆษณาเยอะถี่ไปเนี่ยโดนเตะออกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อื
อ่า
ค่อยเข้ามาใหม่
ม
ก็อย่างเช่นห้องเกย์ชักว่าวเกย์กรุงเทพใช่ปะก็จะแบบคนที่กล้าเปิดตัวว่าเป็นเก้งแต่ถ้าห้องคนหล่อครับเนี่ยก็คือคนที่ยังไม่กล้าบอกตัวเองเป็นเกย์ยังไม่อยากไม่กล้าใช้คำนี้ในการนิยามตัวเองก็จะไปห้องคนหล่อครับไป
อ่า อืม อืม โอ้
มีห้องเกย์ลุกอะไรอย่างงี้ก็มี
อืม
อ๋อห้องเกรุกห้องเกรุกแล้วใครเข้าไปก็เกรุกอย่างเดียว
ใช่ไหมล่ะ ก็ก็ให้เกย์รับสิไปแสวงหาเออเออ
<laughs> ไม่ได้เกเกรับเข้าไปเต็มเลยมีเกรุกอยู่คนเดียว
ก็งงอยู่เหมือนกัน
อ้าวสรุปไม่มีเกลุกว่ะ
เออ
เออ
ฝันฝันร้ายคือมีรุกคนเดียวแล้วก็มีรับอยู่สิบ
ตายโหง
เอ
คน
อ
เออดูตายโหงนะไม่ได้
มีการแบ่งภูมิภาคด้วยเกย์กรุงเทพเกย์ขอนแก่นเชียงใหม่อะไรอย่างนี้บางครั้งก็แบ่งตามสถานภาพทางการศึกษาเช่นเกย์ม
<laughs> อ่า
อืม
ปลาย
อ่
อ่า
เกย์มหาลัยอย่างเงี้ยอ่ะก็คุยกันไปสุดท้ายก็
า
ถูกใจแลกรูปสมัยนั้นก็จะเป็นแบบพวก เฟซพิก ดอทคอม
อ่านั่นนั่นเออเออเออทิ้งรูปไว้
อะไรอย่างนั้นไปเออ
ทิ้งรูปไว้
แลกรูปอะไรอย่างนี้ไปก็นัดเจอกันตามสถานที่ต่างๆใช่ป่ะพอต่อ
เออ อ่า
อืม
มาก็ มันก็เริ่ม Pirch มันก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นเว็บไซต์เด็กดีเว็บไซต์โพส
ใช
อ่า
่
จังอะไรอย่างนี้
อืม
อืมแล้วก็เป็นพัมพาซ่าอะไรอย่าง
ไงคือ
ใช่
เอ
เงี้ย
ปาภาษาคือส่วนรวมคนที่เริ่มโต
อ
อืม
แล้วหน่อยเนาะใช่ไหม
ใช่
บางคนไม่กล้าบอกเพศสภาพตัวเองก็จะเป็นเหมือนแบบอ่ะสีฟ้าผู้ชายหาเพื่อนชายก็จะรู้กันโดยที่ไม่ต้องบอกว่าเป็นเพศสภาพอะไรอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
ไงอืม
อืม
อืม
นั่นแหละในยุคนั้น
อ่าแล้ว ใช่แล้วก็ถัดมาถึงยุคนี้ละ
ยุคนี้ก็
ไหนจ้า
เริ่มไปปลายๆหน่อยแอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชัน อืมที่เริ่มมาใหม่ๆใช่ไหม
อ๋อแอปพลิเคชันเหรอ คือมันเกิดมาจากการผลิตพัฒนา Android กับ iOS ในในปี สองพันเจ็ด ใช่ปะที่คู่กับสมาร์
ใช่
อืม
ทโฟนได้เนี่ยมันก็ทำให้ระบบโทรศัพท์กับคอมพิวเตอร์มันก็รวมกันใช่ไหมครับประยุกต์ขึ้นมาเออ
ใช่
อืม
ใช่
ก็จะมีอะไรบ้างวะ
อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตเปิด
มี
อ่า
อ่าเปิดอ่าตัวที่เราไปเก็บสถิติมานะ
แอปพลิเคชัน
อืม
อันนี้เก็บสถิติจริงๆ
เออ
ทำการบ้านจริงจังนะเนี่ยเออ
จากเว็บ อ่าเทส
เก็บสถิติ
บีเค เค
อ๋อนึกว่าเก็บสถิติด้วยตัวเองเออ
เออไม่ใช่
เออ
อันนี้เก็บมาจากอ่า Test บี เค เค ใน Twitter ก็
อืม
ครับ
คือแอปพลิเคชันที่ถูกใจคุณที่สุด
อืม
อืม
ก็คืออันดับหนึ่งขึ้นมาเลยคือ Hornet
อ
อืมแอปสีส้ม
เออ
ืม
Hornet ที่คือจะเป็นอะไรที่นิยมที่สุด
นัดเย็ดนัดเย็ด
จริง
ใช่อันถัดมาแอปลำไยก็คือไม่ได้
อืม
ทิน
กันสักทีแต่คนเล่นเยอะเพราะว่ามันดูไม่ไม่ดูไม่แบบหาหาคู่เย็ดกันเกินไปก็คือ
หักคู่ เออ
Tinder
Tinder
เออว่ะลำไยใช่ไหมเลยอืม
ใช่ ใช่ไหม
อืม
ถัดมาก็คือ Blue
อ
บรูดี
Blue D อ่า
ื
อ่า
พันธมิตรของเรา
ม
ใช่
และสุดท้ายก็คือ Grindr
ก็เลย เออ
อ่ะแล้วแจ็คดียังไม่มีหรออืม
อืม แจ็คจีหลุดโผล่เพราะว่าเขาให้แค่สี่อันดับเท่านั้นใน
อ๋อ
Twitter ในการทำ มันก็จะมีอะไรอยู่ล่างๆแต่สุดท้ายก็เราสรุปได้ว่าเป็นยังเป็นยังเป็นแอปส้มอยู่ในปีนี้ที่
ทำโพล อืม
อ
อืม
ที่โดดเด่นที่สุดแต่ทีนี้มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือแอปพลิเคชันใดที่สามารถนัดเย่ได้โดยที่ไม่ใช้แอปนัดเย่มาเป็นอันดับหนึ่งก็คือแอป
ืม อืม คืออะไรวะ
อืม
อื่นๆไงที่ที่ไม่ใช่แอปหาคู่เลยก็อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออั
นดับหนึ่งเลย Instagram
อ๋
ฮะ
อ่านัดเย็ดได้รัวๆก็คือส่งหลังไมค์กันใช่ไหมคือตอนนี้มันมีรูปมันมีแต่รูปไง
อ เออเออใช่เคยเคย Facebook ก็เคย
ทำไมชนะเสือน้อยไม่ได้สักทีวะ
<laughs> อ่าอันนี้ไม่รู้เออ
เออ
เออ
แล้วก็ถัดมา
เออว่ะ เสร็จแล้วก็ search เลย
ถัดมาที่ไม่ใช่ Instagram คือ Twitter เพราะว่ามัน
อืม
อืม
อืมอืม
มีสื่ออะไรที่มันแบบทำให้ยุยงอารมณ์เราให้มันแบบ
รูปควายรูปอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าเร่าร้อนแล้วก็สามารถหาได้เลยเนี้ยก็คืออันดับสอง
อืม
อันดับสามคือ
อืม
ไลน์
อ๋อ
ไลน์ อ่า ไลน์ไลน์ มันจะมี ไลน์ Story ใช่ไหมอย่างนี้อะไร
อ่า
เออ
ต่างๆ
ลายไทม์ไลน์
ใช่แล้วก็กลุ่ม ไลน์ อีกมันก็ทำให้เราแบบง่ายต่อการ
อ
เออว่ะ
contact คนอื่น
ืม
สุดท้าย Facebook อืมอันดับที่สี่
ทำไมเออเรารู้สึก
Facebook น้อยที่สุดเพราะว่าเขาจะรู้ประวัติกันเกินไปไงมันรู้เยอะเกินไปแล้วแล้วก็แบบ
เออ อ๋
อืม
เห็นคนแบบเฮ้ยเราไม่
อ
เป็นเพื่อนใครเป็นเพื่อนใครบ้าง
ได้ต้องการรู้ขนาดนี้เออรู้
เออ
mutual
เยอะไป
เออ
friends อืม
ประมาณนั้นอันนี้คือสถิติของเรา
อืม
อ
อืมคือ
อืม
ื ม
เข้าใจว่าด้วยความที่เป็นแอปแอปอื่นที่สามารถนัดเยเย่ได้เนี่ยหรือนัดเย็ดได้เนี่ยเออน่าจะต้องแบบ
อืม
concern เรื่องแบบประวัตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยปะ
คือก็กลัวคนนี้เป็นเพื่อนกันนั่นเพื่อนกันหรือเปล่า
อืม มันแล้วแต่ว่าคนหาอะไรคนหาอะไรอย่างอย่างเราตอนสมัยก่อนจะค่อน
อืมอืม
อืม
ข้างระวังเรื่องว่าเฮ้ยกลัวเป็นคนรู้จักเพราะ
อื
อืม
ว่า
ม
เออเราถูกสอนมาจากพี่ๆว่าเออต้องให้ระวังเรื่องนี้เพราะว่าเออกระเทยไทยเนี่ยขี้
อืม
อืม
เมาพูดอย่างนี้ใช่ว่า
อ
อืม
เออเกย์ไทยืชอบขี้เมาแล้วก็ไม่ชอบ
ม
อืม
ให้ใครเห็นใครได้ดีเกินไปก็คือจะชอบกดกันเองเหยียดกันเองอะไรเงี้ยซึ่งเรา
อืม
อืม
ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงที่อื่นก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้แต่เราอ่ะจะคอยระวังตัวจนตอนหลังๆเราเริ่มรู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรแล้วมีความสุข
อืม อืม
โดยที่ไม่เดือดร้อนใคร
อืม
เราก็ทำ
อืม
อืมขอให้แค่ถามตัวเองก่อนว่ามันเดือดร้อนตัวเองเดือดร้อนคนอื่นหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็ทำไปเลยก็เป็นชีวิตเราอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อืมจะนอนกับใครก็ได้จะนอนกี่คนก็ได้
อืม อืม
อืมก็ทำ
ขอเป็นสิบคนแล้วกันในคืนเดียว
โอ้ตายละเออ
ยังไม่เคยถึงแต่เกือบเกือบ
แต่อีแอปพลิเคชันพวกนี้เราสังเกตแล้วมันมีความแตกต่างกันนะ อย่าง Hornet อย่างเงี้ย
ทำไม
คนคู่สนทนาคนเดียวกันเลยนะ อีหน้าเดียวกันเลยเนี่ยใน Hornet คุยอื้อหือเงียนมาก
อืม อืมอืม
หื่นกระหายมาก คลั่ง
เออ
ไม่เคยมาก่อนเลยอย่างเงี้ย
เออ
คือแบบเก็บมาเก็บกดมานานอย่างเงี้ย ขณะเดียวกันน่ะใน
อ่า
Tinder นะ คุยสุภาพ มีประวัติ
สวัสดี
ใช
จบการ
ครั่บ
ยินดีที่แมทช์ครับ
อืม
จบที่ไหนทำงานอะไรแล้วภาพโปรไฟล์ตัวเองนะ อย่างกับออกมาจาก Kinfolk ว่าอืมดูด
อืม
อ่าเป็นเป็นีภาพภาพเที่ยวต่างประเทศภาพแบบ
เอ
เออ
เออ
อ
เที่ยวสวิตเซอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ย
ต่างๆ โชว์โชว์แบบว่าไลฟ์สไตล์
เออ
แต่
ใช่ไหม
เป็นฮิปสเตอร์
ภาพแต่แต่ภาพใน Hornet นี่คือโชว์ควยเลยนะ
เป็นอะไรก็ว่าไป
ในคนคนเดียวนะ
เออ
ในคนคนเดียว
แต่ละแต่ละแอปก็คือไม่เหมือนกันเลย
เออ
ใช่
จริงงงมากเลย
เอองงมาก
อืม
เหมือนเป็นไบโพล่าอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเอาอีนี่
อ่ะเขา
บุคลิกหนึ่งอีนี่บุคลิก
ก็
เออ
หนึ่งในเวลาเดียวกันได้อะไรงง
เขาเขาใช้เครื่องมือได้ถูกสถานที่ไงก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะ
อ่ะเออใช่ใช่
อ๋อ
เออ
ใช่
สรุปสุดท้ายขมวดปมนิดนึง
อ่า
รีบไปไหนอะเธอ
มันเวลา
เอาเอาเห
อะไรไกล
จะหมดไง
รอ
เวลาจะหมดแล้วจ้า
เออว่ะ เออเอออ่ะ ขมวดก็ได้
อ่า
เออ
ถ้าไล่ประวัติศาสตร์อันนี้ก็ประวัติศาสตร์อีกแล้วแค่ไล่มาเนี่ยสมัยก่อนแบบโฆษณาหาคู่ตามเหมือนแบบคอลัมน์ตามสิ่งพิมพ์ใช่ปะ
อืม
อืม
ในยุคก่อนน่ะก็จะพัฒนาถึงความรักความหาเข้าเข้าถึงความรักไม่ได้ความยากลำบาก แต่เมื่อมาอยู่ในแอปพลิเคชันแล้วเนี่ย
อืม
เราไปดูสิว่าโปรไฟล์ของแต่ละคนเนี่ย นอกจาก present ตัวเองแล้วเนี่ย
อ่า
อืม
ยังแจ้งเจตจำนงของตัวเองว่า แสดงถึงแบบเขาเรียกว่าอะไร มี self determination มากขึ้น คือแบบ
อืม
คนแบบนี้กูไม่เอากูเอาคน
อืม อืม
อ่า
แบบนั้น
ใช่
อืม
ไม่ได้หยิ่งนะครับ กูตอบไม่ทันเข้าใจ
อ่า
อย่างเงี้ย
อืม
เออ
เออ หรือไม่ไม่ตอบเท่ากับไม่คุยอะไรอย่างงี้ไง
อ่าเช่น ใช่ หรือใครบินใครบินใครหายไม่ต้องทักนะครับ
เอ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ มันเริ่มแสดงถึงตัว
อ่ะก็จะมีอะไรแบบนี้
อืม
ตนของเขามากขึ้น
ใช่
งอน้อยลง
อืม
อ่าและ
อืม
อืม
ไวมากขึ้นเร็วมากขึ้นอันเนี้ยน่าจะเป็นจุดสำคัญเลยคือมันแบบ
อืมอืม
มันได้ทันทีอ่ะหยิบมือถือขึ้นมาปุ๊บกูเปิดหาเลย
อืม อย่างตอนที่เราเนี่ยก่อนที่เราอัดเมื่อเช้าใช่ป่ะเราก็เดินทางกลับบ้าน
อืม เออ
เออระหว่างทางบ้านก็จะ on แอป Hornet ไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อ่า
เออ
ก็มีคนทักมาแบบเออนัดกันไหมครับ
อืม
เออ
เราก็บอกว่าเราง่วงนอนมากเลยไม่ไหวแล้ว
อืมและเขาคงถามว่าออนทำไมล่ะ <laughs> นะ
<laughs> เขา ไม่เขาบอกว่าอ้าอดเลย
เออจริงนะสี่
อืม
อืม
แยกรถติดห้าแยกลาดพร้าวกำลังกลับบ้านออนเล่นๆเออก็ได้
อืม
เออก็ได้ว่ะอะไรเงี้
ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ยเออ
เออ
ก็เราว่าสรุปก็คือถึงยุคสมัยมันจะเปลี่ยนไปอะแต่ความต้องการของเรามันก็
อืม ไม่เปลี่ยนแปลง
ก็ก็เออก็ไม่เปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันอาจจะไวขึ้นแล้วก็เหมือนฉาบฉวยมากขึ้นก็
อืม
ความเงียบนั้นซ้ายอยู่ยั้งยืนยงอืม
เอออยู่อย่างยืนยงเราก็ต้องระวังตัวเองด้วยการหาคู่ก็คือเราอาจจะเจออะไรก็ได้เราเหวี่ยงแหไปเนี่ยเราไม่รู้มันจะติดอะไรมาก็อยากให้ระมัดระวังตัวแล้วก็ดูแลตัวเองทั้งเรื่องความปลอดภัยเรื่องเฮ้ยอ่าการติดกล้องนู่นนี่แอบทานเพ
อืม ใช่ ทานเพรป
อืม
รปใช้ถุงยางใช้เจลนะ
อืม
อื
อืม
อืมมันจะได้
ม
ใช้เจลโลชั่นอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ไม่ได้เนาะ
ไม่ใช่สิ ใช้ลูปสิ
<laughs>
เออ
เออ
<laughs>
ลูปจริงๆอ่ะอื
lubricants ใช่เ
เออ
ม
อ่อ เทส วี เค มีแจกอยู่นะครับ
อ๋อเหรอ
อืมสามารถสามารถส่งข้อความไปได้แล้วก็มันจะมีแบบฟรีกับแบบร่วมทำบุญแบบร่วมทำบุญเนี่ยจะเป็นแพ็กเกจตอนนี้เราร่วมกับอ่า
เออ
Durex อยู่ก็คือแจกเป็นแบบทั้งถุงผ้าทั้งถุงยาง
อื ม
Durex มีเจลด้วยมี
อ้ายอยากได้
ใช่ก็ สามารถนะ มันจะเปิดทุกๆเดือนทุกๆรอบอะไรเงี้ยรอบละเดือนเดือนละครั้ง
อื
อ
อืม สา
ืม
ม
มารถส่งมาได้
อยากได้แต่ไม่รู้จะเอาไปใช้กับใครดีอะ
แล้วมันทำบุญยังไงไม่เข้าใจ
ฮะ ก็คือจริงๆแล้วไอ้ราคาทั้งหมดเนี่ยรวมกันอ่ะมันเกินหนึ่งร้อยบาทอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่เราจะประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วแต่ของที่ใส่เข้าไปคือมัน
อืม
อ๋อ
คือมันจะเกินอยู่แล้วแหละมันมันมันจะเกินแต่ว่าเราเก็บในราคาเท่านี้เพื่อให้มันเป็นทุนกับการทำกิจกรรมครั้งต่อไป
อ๋อ ก็นึกถึง
อืม
เหมือนดูเหล็กให้อะไรอย่างเงี้ย
ภาพแบบว่าฝังลูกนิมิตยกช่อฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวใจเย็นนะ
ใช่
<laughs> งงทำบุญไงวะ
แล้วก็คือดูเหล็กเข้าใจดีมากเขาให้
เออ
อืม
ไซส์ใหญ่สุดเรามาเลยเพราะเขารู้ว่า Test พี เค อ่ะแฟนเพจอ่ะขนาดใหญ่ <laughs> เขาก็เลยมีห้าสิบหกมาให้
อ๋อเหรอ
เออ
ปกติอ่ะขององค์การอนามัยอ่ะมีไซส์สูงสุดก็คือเหมือนห้าสิบสี่ดูถูก
ห้าสิบสี่
อ๋อ
ไซส์คนไทยมากเลยอืมนั่นแหละก็
อืม อุ้ยเจ้าดูถูกใจคนไทยได้ยังไง
ใช่ ใช่
เออ
ก็ถ้าจะ on แอป on อะไรหาคนยังไงก็อย่าลืมป้องกันตัวเองขอที่ เทส พี เค ได้อืม
เย่
อืมเย่
เดี๋ยวไปขอเลย
นะ
ครับผมและนี่คือทั้งหมดของ
นะ
Backroom Podcast ใน episode นี้นะครับผม episode หน้าเดี๋ยวจะเริ่มทยอยมีแขกรับเชิญมาบ้างแล้ว
เย
อ่า
่
เย่เดี๋ยวจะลองหาดูใครใครมีมีใครใคร
เออ ใครทำบุญกับเราจะมาคุยฟรีก็มา
ก็
ใช
เออ
มาเอ่อนะ
ถือว่าเป็นวิทยาทานกับเด็กรุ่นใหม่ๆเนาะ
เออ
ใช่ครับผมก็อย่าลืมติดตาม
อืม
Backroom Podcast อย่างนี้ครับผมทุกวันพฤหัสบดีสองทุ่มทาง apcommu และส่องสื่อ podcast นะครับผม
ครับผม
แล้วก็ฟังทุกตอนย้อนหลังกด subscribe ผ่านทางช่องทางต่างๆที่ฟังอยู่ตอนนี้ได้หมดเลยนะครับอย่าลืมติดตาม apcommu และส่องสื่อร่วมกันด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
Modernist Studio คิดแบบใหม่เพื่อชีวิตแบบใหม่ที่ดีกว่าใคร